ลักษณะการนำทางเป็นกลุ่มหรือไม่เป็นกลุ่มตัวหมุนตัวใหม่สำหรับผู้ใช้งาน VoiceOver
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิริโชคนะครับสำหรับตัวหมุนตัวใหม่ก็คือเจ้าตัวนี้
ลักษณะการนำทางเป็นกลุ่ม
อ่า วิธีการหมุนโรเตอร์ต้องแนะนำอีกไหมอ่ะก็คือหมุน volume นะครับอ่าคล้ายๆหมุน volume ก็คุณหมุนตัวเพิ่มความดังลดความดังใน volume mixer วิทยุอะไรต่างๆ หมุนตามเข็ม
การดำเนินการเปิดใช้งาน
เนี่ยหมุนทวนเข็ม
ลักษณะการนำทางเป็นกลุ่ม
อ่าก็คือหมุนตามเข็มก็คือไปตัวหมุนต่อไป
การดำเนินการเปิดใช้ตัวอักษร
อ่าหมุนทวนเข็ม
การดำเนินการเปิดใช้งานลักษณะการนำทางเป็นกลุ่ม
ตัวหมุนก่อนหน้า อ่า ตัวนี้ลักษณะการนำทางเนี่ยมีเป็นตัวหมุนตัวใหม่ขึ้นมาที่เราสามารถไปเพิ่มออกมาได้ ซึ่งมีสองรูปแบบคือเป็นกลุ่มและไม่เป็นกลุ่มอ่าเดี๋ยวผมหนึ่งนิ้วปัดลง
ไม่เป็นกลุ่ม
ไม่เป็นกลุ่มหนึ่งนิ้วปัดลง
เป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่ม คุณจะหนึ่งนิ้วปัดขึ้น
ไม่เป็นกลุ่ม
อ่าไม่เป็นกลุ่มหนึ่งนิ้วปัดขึ้น
เป็นกลุ่ม
แล้วแต่คุณนะครับจะมีแค่สองรูปแบบก็คือเป็นกลุ่มกับไม่เป็นกลุ่มเท่านั้นเอง เดี๋ยวเอาง่ายๆ ถ้าไม่เป็นกลุ่มเนี่ยก็คือฟรีสไตล์เลย จะไปไหนในหน้าจอก็สามารถปัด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 ไปได้หมดเลยอ่าแต่ถ้าเป็นกลุ่มเมื่อไหร่ปุ๊บหนึ่งนิ้วปัดลง
ไม่เป็นกลุ่ม
อ่าหนึ่งนิ้วปัดลงเป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่ม
เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปที่แอปอะไรดีเนาะไปที่ Lazada แล้วกัน
โฟลเดอร์ชาพินเจ็ดแอปรายการใหม่ สองร้อยแปดสิบ
อ่า
กำลังเปิดโฟลเดอร์ชาพิน
ปึ๊บ
ชาพิน หัว ชาพี่เทสโก้ โลตัส ทับ
อ่า
บิ๊กซีอันทับเทสโก้ชาพี่
เอาอะไรดี เอาอะไรดี
ลาซาด้ารายการใหม่เจ็ดรายการ
Lazada Lazada ได้ไหม
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
อ่า Lazada ปึ๊บ Lazada จะแบ่งไหมเนี่ย
ลาซาด้าของเล่นมินเนี่ยนทอ หุ่นยนต์ต่อสู้
อ่า โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต
หุ่นยนต์ชกมวยทอหุ่นยนต์บังคับต่อสู้
สี่นิ้วแตะด้านล่าง
รายการแท็บ ลาทับคอนโทรเลอร์ขีดล่าง account button ปุ่มทับห้าจากห้า
อ่ารายการแท็บตัว นี้ลองดูซิว่ามันจะแบ่งกลุ่มระหว่างแท็บด้านล่างกับเนื้อหาข้างบนไหมอ่าเดี๋ยวผมขอหมุนโรเตอร์ก่อนนะ
เริ่มต้น
อ่า
ลักษณะการนำทาง เป็นกลุ่ม
อ่าลักษณะการนำทางเป็นกลุ่ม เดี๋ยวผมขออนุญาตปัดซ้าย
ลาทับคอนโทรเลอร์ขีดล่าง card button สามสิบรายการปุ่มทับสี่จากห้าลาทับคอนโทรเลอร์ขีดล่าง
ตรงนี้คือ แท็บที่อยู่ด้านล่างที่มีห้าแท็บประมาณเนี้ย
message เจ็ด button เจ็ดลาทับคอนโทรเลอร์ขีดล่าง
อ่า message
store street เลือกอยู่
ปัดซ้ายย้อนนะครับ
ลาทับคอนโทรเลอร์ขีดล่าง home button ปุ่มทับหนึ่งจากห้าเลือกอยู่
อ่าหน้าแรกหน้าแรกเดี๋ยวผมปัดซ้ายอีก
ลาทับคอนโทรเลอร์ขีดล่าง home button ปุ่มทับหนึ่งจากเลือกอยู่
อ่า home home ปัดซ้ายอีก
ลาทับคอนโทรเลอร์ขีดล่าง
เนี่ย
home button ปุ่มทับหนึ่งจากห้า
เนี่ย คือ คือเราอยู่ที่กลุ่มของแท็บด้านล่างครับเพื่อนๆ คืออะไรอย่างถ้าใน ไลน์นะครับเขาก็จะแบ่งออกเป็นกลุ่มแท็บด้านบนที่เป็นเมนูการนำทางที่มีแชทหัวข้อแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือที่ที่ผมไม่เข้าไปใน ไลน์ เพราะว่าอาจจะไปเจอข้อความของเพื่อนๆที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ ก็เลยขออนุญาตมาที่ตัว Lazada ของผมเนี่ยคือ ตรงกลางของถ้าสมมุติเป็น ไลน์ ก็เป็นแชทต่างๆ เป็นห้องโน้นห้องนี้คุยกับเพื่อนคนนี้ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือแท็บด้านล่างที่เป็นแท็บหน้าแรก แท็บแชท แท็บไทม์ไลน์ต่างๆเหล่านี้ เป็นต้นก็เหมือนคล้ายๆใน Lazada เนี่ย เนี่ยถ้าผมปัดซ้ายอีก
เลือกอยู่ ลาทับคอนโทรลเลอร์ขีดล่าง
ไม่ได้
Home button ปุ่มทับหนึ่งจากห้า
แต่ถ้าผมหมุนโรเตอร์ใหม่ หมุนโรเตอร์เป็น
เริ่มต้น
อ่า
ลักษณะการนำทาง
ลักอ่าหมุนมาที่ลักษณะการนำทาง
เป็นกลุ่ม
แล้วปัดลง
ไม่เป็นกลุ่ม
ไม่เป็นกลุ่ม ตอนนี้ผมอยู่ที่
ลาทับคอนโทรเลอร์เลือกอยู่
อ่า
ลาทับคอนโทรลเลอร์ขีดล่าง Home button ปุ่มทับหนึ่งจากห้า
Home คราวนี้ผมลองปัดซ้ายใหม่ ที่แท็บ Home ถ้าไม่เป็นกลุ่มปุ๊บ ผมไปที่ไหนก็ได้ครับ หนึ่งนิ้วปัดซ้าย
ไลฟ์สด
เนี่ยไลฟ์สด
หน้าหลัก
หน้าหลัก
เหรียญ
เหรียญ อ่า ถ้าเราปัดขวามา
หน้าหลัก
หน้าหลัก
ไลฟ์สด
ไลฟ์สด ปัดขวาอีก
รายการแท็บ เลือกอยู่ลาทับคอนโทรลเลอร์ขีดล่าง
รายการแท็บ
Home button ปุ่มทับหนึ่งจากห้าไลฟ์สด
Home อ่า เดี๋ยวผมปัดซ้ายมาที่ ไลฟ์สด เนี่ย ปัดซ้ายย้อนกลับมาที่ไลฟ์สดนะครับ แต่ถ้าผมหมุนโรเตอร์มาที่ลักษณะการนำทาง
เริ่มต้น ลักษณะการนำทาง ไม่เป็นกลุ่ม
ไม่เป็นกลุ่ม หนึ่งนิ้วปัดลงให้เป็น
เป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่ม คราวนี้ผมปัดขวา ต้องไปที่แท็บ Home แต่ตอนนี้ไปไม่ได้แล้ว
รายการแท็บ
เนี่ย
รายการแท็บ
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 ไปไม่ได้
รายการแท็บ
คือติด ติดแล้ว
รายการแท็บ ไลฟ์สด
เนี่ยไลฟ์สด
รายการแท็บรายการแท็บ
รายการแท็บ เพราะว่าเราเป็นกลุ่มอยู่ เราอยู่กลุ่มที่อยู่ กลุ่มที่ ที่หน้าหลักของ อ่า หน้า หน้าเนื้อหาของ อ่า ในส่วนของ Lazada ช่วง ช่วงบนทั้งหมดเลย ส่วนแท็บเนี่ย ข้างล่างเนี่ย เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่ง เอ๊ะ มันอาจจะมีประโยชน์ในบางครั้งก็ได้นะ ที่ เอ่อ การใช้งานลักษณะการนำทางเนี่ย จะเราจะเลือกว่าเป็นกลุ่มหรือไม่เป็นกลุ่ม ซึ่งหลายคนถ้าไปเลือกเอาเลือกเอาโหมดนี้มีเพื่อนตั้งค่าให้แล้วเอาออกมา แล้วผลปรากฏว่า เอ๊ะ ทำไมปัดซ้ายปัดขวาที่แท็บ หรือปัดซ้ายปัดขวาที่เมนูด้านบนของ ไลน์ หรือของ Facebook เนี่ย เอ๊ะ ทำไมมัน มันไปต่อไม่ได้ ลองหมุนดูว่าเพื่อนที่ตั้งค่าให้เนี่ย เขาเอาลักษณะการนำทางมาไว้ในตัวหมุนหรือเปล่า
เริ่มต้น
เนี่ย
ลักษณะการนำทาง เป็นกลุ่ม
ให้หนึ่งนิ้วปัดลงเป็น
ไม่เป็นกลุ่ม
ไม่เป็นกลุ่มนะครับ
ลาทับคอนโทรลเลอร์ขีดล่าง
เสร็จแล้ว
message เจ็ด
เราลองปัดขวา
button ลาทับคอนโทรลเลอร์ลาทับลาทับคอนเลือกอยู่
เนี่ย
ไลฟ์สด
เนี่ยสามารถที่จะไปไหนได้โดยไม่ติดแล้ว
หน้าหลัก
ไม่ติดเรื่องกลุ่มแล้ว
ไลฟ์สด รายการแท็บ เลือกอยู่ลาทับคอนโทรลเลอร์ขีดล่าง
อ่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามา
Home button ปุ่มทับหนึ่งจากห้า
ซึ่งอาจจะมีประโยชน์นะครับ ซึ่งผมเองก็ลองนำมาสาธิตให้ดูเพื่อใครที่เห็นว่ามีประโยชน์ลองนำไปใช้และตั้งค่ากันดูสำหรับลักษณะการนำทาง แล้วไปเอาตัวหมุนตัวนี้ออกมาได้ยังไงครับ ตัวหมุนตัวใหม่ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวผมโฮมออกมาก่อนนะครับ
ลา
ไปที่การตั้งค่า
App Store การตั้งค่ารายการใหม่สองรายการ
การตั้งค่าครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปที่การตั้งค่า
การตั้งค่า
เสร็จแล้วปัดขวาไปเรื่อยๆ จนเจอหัวข้อการช่วยการเข้าถึงครับ อ่า
มีความคุ้มครอง Apple เหลือเวลาอีกสัก
อ่า
Apple อัพโหมดเครื่องบิน Wi-Fi Bluetooth เปิด เซลลูลาร์ การแจ้งเตือน เสียง และการโฟกัส ปุ่ม เวลาหน้าจอ ทั่วไป ปุ่ม ศูนย์ควบคุม จอภาพ และความสว่าง หน้าจอโฮม การช่วยการเข้าถึงปุ่ม
โอ้โหเจอแล้ว accessibility การช่วยการเข้าถึง ผมหนึ่งนิ้วปัดขวามาจนเจอตัวนี้แล้วครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
คุณสมบัติการช่วยการเข้าถึงช่วยให้คุณกำหนดการทำงานของ iPhone ตามความต้องการแต่ละอย่างของการมองเห็น
อ่าเสร็จแล้วปัดมาหาหัวข้อ voice over
หัว Voice over เปิด ปุ่ม
ปัดขวามาเจอ voice over เปิดหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปเลยครับ
Voice over เปิด
เสร็จแล้ว
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ปัดขวาไปเรื่อยๆ จนเจอตัวหมุนอ่า หรือโรเตอร์
Voice over อ่านออกเสียงแตะหนึ่งครั้ง แตะสองครั้งเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติม
เดี๋ยวผมปัดขวาเร็วหน่อยนะครับ
ฝึกหัดใช้ ความเร็วการอ่าน ความเร็วการอ่าน เสียงพูด อักษรเร็ว การจำ การแสดงรายละเสียง ปุ่ม คำสั่ง ปุ่ม กิจกรรม ปุ่ม ตัวหมุน ปุ่ม
อ่า เจอแล้วครับตัวหมุนครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปที่ตัวหมุน
เลือกอยู่ ตัวอักษร
อ่า
ไม่มีการทำงาน
เขาบอกว่าเลือกอยู่ตัวอักษร ลักษณะการนำทางตัวหมุนตัวนี้จะอยู่ด้านล่างสุดเลย ผมแนะนำเอาสี่นิ้วแตะครึ่งล่างหน้าจอล่างๆหน้าจอเลยครับสี่นิ้วปุ๊บ
เรียงลักษณะการนำทางใหม่ปุ่มสามารถลากได้
นี่เรียงลักษณะการนำทางใหม่ปัดซ้ายย้อนกลับมา
แตะสองครั้งค้างไว้เลือกอยู่ ลักษณะการนำทาง
ของของคุณเนี่ยจะเป็นแบบนี้
ไม่มีการทำงาน เรียงลักษณะการนำทาง ไม่มีการทำงาน
ลักษณะการนำทางไม่ได้พูดเลยเลย ให้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งให้เป็น
เลือกอยู่ ลักษณะการนำทาง
เลือกอยู่ลักษณะการนำทาง ถ้าคุณต้องการใช้ลักษณะการนำทางนี้ แต่ถ้ารู้สึกว่ามีเพื่อนมาตั้งค่าตัวนี้ให้แล้วไม่โอเค ว่าหมุนโรเตอร์แล้วมันติดไปไหนไม่ได้เลย หมุนโรเตอร์ไม่หรือหรือแค่ปัดซ้ายปัดขวาเนี่ยติดติดอยู่ที่แท็บแท็บแท็บติดอยู่ที่ข้างบนแก้ไขแชทอะไรต่างๆ หรืออยู่ในส่วนของอะไรก็ตามแล้วไปในเมนูอื่นๆต่อไม่ได้ คุณอาจจะเลือกลักษณะการนำทางเป็นกลุ่มอยู่อ่าก็อย่าลืมหมุนโรเตอร์ให้เป็น
แก้ไข ลักษณะการนำทางไม่เป็นกลุ่ม
หนึ่งนิ้ว ปัดขึ้น
เป็นกลุ่ม
ปัดลงหรือปัดขึ้น ปัดลงอย่างเงี้ยปัดขึ้นเนี่ยก็ได้ปัดลงก็ได้จนบอกว่า
ไม่เป็นกลุ่ม
ไม่เป็นกลุ่ม แล้วอย่าลืมเข้ามาที่การตั้งค่า เข้ามาที่การช่วยกันเข้าถึง เข้ามาที่ voice over เข้ามาที่ตัวหมุน แล้วปัดขวามาเรื่อยๆจนเจอ
เรียงลักษณะการเลือกอยู่ ลักษณะการนำทาง ไม่มีการทำงาน
ลักษณะการนำทางเนี่ยของผมจะหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งให้
ลักษณะการนำทาง
พูดว่าลักษณะการนำทางเฉยๆ ไม่ต้องเลือกอยู่นะครับ แล้วคราวนี้ก็จะไม่ประสบปัญหาที่ไปเลือกลักษณะการนำทางเป็นกลุ่มอีกแล้ว ตัวหมุนตัวใหม่ก็มีข้อดี แต่ว่าลองใช้แล้วยังไม่รู้สึกว่าโอเค หรือถ้าใครโอเคก็ลองใช้ต่อผมเอ่อต้องบอกว่ามันก็เป็นฟีเจอร์ที่เขาคิดมาให้นะ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่อยากใช้ก็ออกไปก่อน เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆ มาติดตามกันอีกนะครับ กับความรู้เรื่อง iOS สิบห้า กับผมหมอคอมลงนะครับ จากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว